สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมาทำการตอบคำถามนะครับผมที่ถามว่านะครับ 2D เนี่ย ProcessFlow เนี่ยนะครับผมสามารถใส่รูปที่เป็นรูปภาพที่เป็นไฟล์ PNG หรือ JPEG อย่างนี้นะครับได้หรือเปล่านะครับมีวิธีการใส่อย่างไรบ้างและมีประโยชน์อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับเบื้องต้นนะครับตอนแรกเนี่ยผมมีโมเดลที่ถูกทำการสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งโมเดลของผมตรงนี้นะครับผมจะเป็นโมเดลนะครับที่เกี่ยวกับคลินิกหรือโรงพยาบาลนั่นเองนะครับซึ่ง 2D เนี่ยสามารถ ใส่รูปได้หรือเปล่านะครับเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรามีรูปภาพนะครับที่เราต้องการที่จะมาใส่เนี่ยนะครับทำการโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการใส่นะครับเราจะนำตัว library นะครับออกมานะครับ library ที่อยู่ในหน้า ProcessFlow นะครับซึ่งส่วนที่เราจะนำมาใส่นะครับผมนั่นก็คือตัวที่เป็น Container นะครับ Container ตรงนี้นะครับผมแล้วผมก็เลือกที่เป็น Process นะครับ Process เป็นกรอบสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับ มันจะมีคำว่า Process ออกนะครับ ผมก็จะทำการลบออกไปนะครับให้เหลือจะเป็นกรอบ สี่เหลี่ยมธรรมดาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการคลิกนะครับผม และสังเกตที่ตัว property ด้านข้างนะครับผมมันจะมีคำว่ารูปภาพอยู่นะครับให้เราใส่นะครับให้เราใส่ไปนะครับสังเกตนะครับผมจะมีปุ่ม drop down นะครับกดปุ่ม drop down ขึ้นมานะครับแล้วก็ browse หานะครับหารูปภาพที่เราต้องการใส่นะครับโดยนะครับใน process ของผมตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะใส่รูปภาพตาม process ที่ผมทำไว้นะครับจุดแรกนะครับผมก็เป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ผมก็จะนำรูปภาพนะครับนำมาใส่ได้เลยนะครับผมรูปภาพที่เกี่ยวกับจุดลงทะเบียนนั่นเองนะครับผม เมื่อนำมาใส่นะครับก็จะมาวางข้างๆ process นะครับเวลาเรานำไปนำเสนอหรือไปอธิบายนะครับต่อผู้ร่วมงานหรือคนที่จะมาดูโมเดลเราเนี่ยนะครับเขาจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและตรงนี้เนี่ยนะครับผมเราสามารถย่อขยายรูปภาพต่างๆได้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทยอยใส่แต่ละจุดให้ครบนะครับจุดแรกผมบอกว่าเป็นจุดลงทะเบียนนะครับจุดต่อมาเป็นจุดคัดกรองทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็นำตัว Container นะครับผมที่เป็น process ออกมา มาวางนะครับวางใกล้ๆตัว Flow 2D ของเรานะครับหลังจากนั้นก็กด image นะครับ browse หารูปภาพนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่คล้องจองกับตัว process ของเรานะครับจุดที่2ของผมก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับก็ทำอย่างนี้นะครับผมไปเรื่อยๆก็หารูปภาพที่เกี่ยวข้องนะครับผมมาใส่ในส่วนแต่ละส่วนใน process ของเราให้ครบนะครับผมต่อมานะครับนอกจากที่จะใส่ในตัวของ 2D แล้วนะครับในตัว 3D เนี่ยก็สามารถวางเป็น ไกด์ไลน์ได้นะครับสังเกตตัวที่เป็นลักษณะเหมือนเป็น floor plan ตรงนี้นะครับถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยจะเขียนว่า background นั่นเองนะครับเมื่อกดเข้ามานะครับเราสามารถกด add ได้เลยนะครับเมื่อกด add ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีลักษณะที่เป็นรูปแฟ้มอยู่นะครับกดแฟ้มขึ้นมาได้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนำไปวางเป็น ไกด์ไลน์นะครับ อย่างเช่น รูปภาพตรงนี้เนี่ยที่ผมจะนำมาวางนั่นก็คือตัวห้องเอ็กซเรย์นะครับผม ผมก็จะเลือกนะครับ แล้วก็ Open ไปนะครับเมื่อ Open มาปุ๊บเนี่ยไฟล์รูปภาพเบื้องต้นนะครับผมเขาจะมาเป็นขนาดที่เราทำการดาวน์โหลดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็จะปรับให้เป็นขนาดที่เหมาะสมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ค่อยๆปรับมุมนะครับในโมเดลนะครับผม ปรับให้เหมาะสมให้มันอยู่กับโมเดลของเรานะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมจะใส่เป็น 5.6 ในแนวแกน x แล้วก็แนวแกน y เนี่ยเป็น-2นะครับผม ตัวรูปภาพเนี่ยก็จะมาอยู่ในช่องที่ผมต้องการแล้ว นั่นก็คือห้องเอ็กซเรย์นั่นเองนะครับผม ก็เป็น ไกด์ไลน์ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไกด์ไลน์ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้นะครับ รูปภาพเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้ง 3D แล้วก็ 2D เพื่อเป็น ไกด์ไลน์ ในการอธิบาย แล้วก็นำไปใช้ในการนำเสนอนั่นเองนะครับผม วิธีการใส่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมในครั้งหน้าสวัสดีครับ